อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ภายในจวนเป็นอย่างไรบ้าง เหตุใดเจ้าจึงหาที่นี่พบ ทุกอย่างปกติดีขอรับ ท่านปู่ท่านย่ายังสุขภาพแข็งแรงดี ส่วนหลานก็แต่งงานแล้ว หยวนเหนียงและจื่อหุ้ยต่างก็มีคู่หมายแล้ว แต่มาถึงที่นี่ได้อย่างไรนั้น หลัวเทียนเฉิงกลับไม่เอ่ยถึง นายท่านสี่สกุลหลัวมองไปที่เจินเมี่ยว ท่านอาซี เจินเมี่ยวร้องเรียกเสียงกังวานใสคราหนึ่ง ความปิติเกิดขึ้นในดวงตาของนายท่านสี่สกุลหลัว แล้วเอ่ยปากว่า ต้าหลัง ในอดีต อาห่วงที่สุดคือเรื่องงานมงคลของเจ้า ยามนี้นับว่าวางใจได้แล้ว ลังเลอยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยถามอีกว่า อาสะใภ้สี่ของเจ้า หลังจากที่ท่านหายตัวไป อาสะใภ้สี่ก็เสียใจจนกลายเป็นคนเงียบขรึม แต่ว่า แต่อันใดหรือ นายท่านสี่สกุลหลัวตึงเครียดขึ้นมา ตอนที่ท่านหายสาบสูญไปนั้น ความจริง อาสะใภ้สี่ได้ตั้งครรภ์แล้ว ต่อมาจึงคลอดเจ้าหก ยามนี้ก็ห้าปีแล้ว เมื่อคิดถึงเจ้าหก หลัวเทียนเฉิงก็อดดีใจมิได้ การไร้บิดานั้น แม้จะชาติกำเนิดดีเพียงใด ก็นับว่าชีวิตน่าสงสารยิ่ง ตอนนี้นับว่าไม่เป็นไรแล้ว ฮะ นายท่านสี่สกุลหลัว ทั้งตกใจและยินดีไปพร้อมกัน สำหรับความรู้สึกที่มีต่อนางชีและนางหูนั้น ออกจะสับสนซับซ้อนอยู่ไม่น้อย แต่การรู้ว่าตนมีทายาทแล้วนั้น กลับทำให้เขาแปลกใจและดีใจยิ่ง เมื่อบอกเล่าสภาพโดยทั่วไปเสร็จแล้ว หลัวเทียนเฉิงกลับมิได้กังวล เรื่องที่นายท่านสี่สกุลหลัวจะจัดการเช่นไรกับภรรยาทั้งสองของเขา แต่กลับถามออกไปตามตรงว่า ท่านอาสี่ เหตุใดท่านจึงความจำเสื่อมเล่า นายท่านสี่สกุลหลัวมิได้ตอบ เพียงมองเจินเมี่ยวและอาหูคราหนึ่ง เดิมอาหูก็ไม่ทราบอยู่แล้วว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้น เขามีสีหน้างุนงงอยู่ตลอด เจินเมี่ยวจึงแย้มยิ้มแล้วเอ่ยว่า ท่านอาสี่ ท่านกับท่านพี่พูดคุยกันไปก่อนเถิด ข้าจะไปหาหู หูไท่ไท่ก่อน เผื่อว่าจะมีอันใดให้ช่วยบ้าง จวนสกุลหู แม้นจะนับได้ว่าเป็นผู้มีฐานะในเมืองเล็กๆแห่งนี้ มีกิจการและไร่นา ทั้งยังมีบ่าวไพร่อีกหลายคน แต่หลายๆเรื่อง นายท่านผู้หญิงก็ยังต้องลงมือทำเองอยู่ดี แต่หากเป็นจวนเจิ้นกัวกง ต้องการเตรียมอาหารค่ำ รับรองแขก แค่เอ่ยสั่งเพียงคำก็พอแล้ว กลับกันในจวนสกุลหูแห่งนี้ นางหูยังคงต้องไปดูแลด้วยตนเองว่าจัดเตรียมเป็นเช่นไรบ้างแล้ว เจินเมี่ยวเอ่ยเช่นนี้ก็เพื่อหาเหตุผลที่เหมาะสม ปลีกตัวออกมาเท่านั้น นายท่านสี่สกุลหลัว มีวาจาที่มิสะดวกให้นางรับรู้ นางก็มิได้รู้สึกอึดอัด ขัดใจอันใดสักนิด ความลับพวกนั้นน่ะหรือ นางรู้แล้วก็ไม่มีความสามารถไปช่วยแก้ไขได้ แต่หากมีอันใดต้องการให้นางช่วยเหลือ หรือรับทราบ หลัวเทียนเฉิงย่อมต้องบอกนางอย่างแน่นอน การไม่ไปขบคิดเรื่องที่เกินความสามารถตนนั้นเป็นอุปนิสัยที่มีมาแต่ไหนแต่ไรของนางเอง ยามนี้นางแค่คิดถึงอาหารเลิศรสอย่างตับห่านราดน้ำแดง ไข่นกกระทาทอดกรอบ แป้งม้วนไส้ถั่วทอดกรอบ และนกเอี้ยงก้นลายที่นับวันยิ่งอ้วนพีตัวนั้นของนางด้วย อาหู ไปเถิด เจินเมี่ยวจูงอาหูเดินออกไป นายท่านสี่สกุลหลัวรู้สึกกระอักกระอ่วนขึ้นมา ต้าหลัง หลานสะใภ้คงจะตำหนิข้าแน่ กลับไปช่วยกล่าวขออภัยต่อนางแทนข้าด้วย แต่บางเรื่องนั้นยากที่จะพูดจริงๆ สตรีผู้นั้นใจกว้างเสียยิ่งกว่าอันใด จะให้นางมาเสียใจเรื่องพวกนี้หรือ แขกแขกนั่นกลับเป็นการทำนางลำบากใจยิ่งกว่า ปีที่ปู่ของเจ้าตกม้านั้น ไม่ว่าจะเป็นท่านย่าเจ้า หรือว่าข้าต่างก็สงสัยว่านี่มิใช่เหตุบังเอิญทั่วไป จึงสืบเรื่องราวมาตลอด นายท่านสี่สกุลหลัวเอ่ยปากพูด หลัวเทียนเฉิงคอยฟังอย่างตั้งใจ คนดูแลม้าที่เป็นผู้ดูแลแค่เพียงม้าศึกของปู่เจ้าโดยเฉพาะ ก็ฆ่าตัวตายหลังจากเกิดเรื่องขึ้น แต่ตัวเขานั้นไม่มีภรรยาหรือบุตรเลย เบาะแสที่มีจึงสิ้นสุดลงเพียงเท่านั้น ข้าลอบสืบอยู่นาน จึงทราบว่าเขามีญาติห่างๆอยู่เป่ยเหอ จึงได้ออกจากเมืองหลวงไปสืบดู ท่านตามหาญาติห่างๆผู้นั้นของเขาพบหรือไม่ หลัวเทียนเฉิงทราบดีว่าการสูญเสียความทรงจำของท่านอาซีในครั้งนี้ย่อมต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน นายท่านสี่สกุลหลัวมีหนวดเคราเต็มหน้า จึงมองสีหน้าอารมณ์ของเขาไม่ออก มีเพียงแววตาที่ล้ำลึกขึ้นมา พบ พบคนของเผ่าเย่อีที่หนีรอดมาได้ อันใดกัน หลัวเทียนเฉิงรู้สึกเหนือความคาดหมายยิ่ง เผ่าเย่อีก็คือดินแดนที่เจาอินจังกงจูต้องแต่งออกไป แต่เพราะการกระทำที่ทำให้คนทั้งโลกต้องแตกตื่น ของเจาอินจังกงจูทำให้เกิดสงครามขึ้น ต่อมาจึงถูกฆ่าล้างเผ่าไป กล่าวเช่นนี้ คนของเผ่าเย่อีก็ยังคงเหลืออยู่ กระทั่งแฝงตัวเข้าไปในจวนเราได้ ข้าจำได้ว่าท่านย่าเคยบอกว่า สงครามปีนั้นจักรพรรดิปัจจุบันเป็นผู้ลงสนามเอง และบิดาของเจ้าก็เป็นแม่ทัพใหญ่ พวกเขาคิดจะแก้แค้นท่านพ่อ แก้แค้นจวนกัวของเรางั้นหรือ นายท่านสี่สกุลหลัวพยักหน้า ชัดเจนว่าเป็นเช่นนั้น ตอนนั้นข้าก็คิดเช่นนี้เหมือนกัน จึงได้สืบไปตามความคิดนี้ แต่ต่อมากลับพบว่าเรื่องราวกลับดูแปลกประหลาดมากขึ้นทุกที เผ่าเย่อีที่เหลือนั้นมีคนคอยช่วยเหลือพวกเขาอยู่ และผู้ที่ช่วยเหลือก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตองค์รัชทายาทที่ถูกปลดด้วย องค์รัชทายาทที่ถูกปลด ใช่ อดีตรัชทายาทที่หายสาบสูญไปในอดีตนั่นแหละ น่าเสียดายที่ตอนข้าสืบจนถึงตรงนี้แล้วกลับถูกพวกเขาจับได้ คนที่ข้าพาไปถูกฆ่าตายในการต่อสู้ครั้งนั้นจนหมด เหลือเพียงข้าที่หลบหนีเอาชีวิตรอดมาได้ เมื่อจนตรอกจึงกระโดดลงไปในหุบเขาสูง เมื่อฟื้นขึ้นมาอีกคราก็มาอยู่ที่นี่แล้ว เป็นนางหูที่ช่วยท่านไว้ หลัวเทียนเฉิงลอบทอดถอนใจกับโชคชะตาที่บังเอิญถึงเพียงนี้ เขาเอ่ยถามอย่างสงสัยว่า ท่านจึงแต่งเข้าบ้านนางเช่นนั้นหรือ นายท่านสี่สกุลหลัวอึ้งไปครู่หนึ่งแล้วส่ายหน้า ไม่ ข้ามิได้แต่งเข้าบ้านนาง แต่ตอนนั้นข้าได้รับบาดเจ็บสาหัส ข้าพักรักษาตัวอยู่ที่นี่เกือบครึ่งปีจึงหายดี ไม่นานบิดานางหูก็เสียชีวิต มารดาของนางจากไปตั้งนานแล้ว ครั้นบิดาจากไป นางก็เหลือเพียงน้องชายที่ยังเยาว์วัย ทั้งยังต้องดูแลไร่ชาอีก คนภายในตระกูลต่างคิดไม่ดี คนภายนอกก็คอยแต่จะหาผลประโยชน์ เราจึงตกลงอยู่กินกัน ในช่วงเวลาที่นางกำลังไว้ทุกข์ แม้นข้าจะอยู่ในจวนสกุลหู ดูแลกิจการของตระกูลหู แต่ก็มิได้แต่งเข้ามาเป็นลูกเขย แค่ลงนามในสัญญาต่อหน้าคนในตระกูลนาง หลังจากที่น้องชายนางเติบใหญ่ ก็จะยกกิจการนี้ให้เขา เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ นายท่านสี่สกุลหลัวก็ยิ้มหยันตนออกมา ผู้ใดจะรู้ว่าชะตาชีวิตกลั่นแกล้ง ทำให้ข้าจำอดีตขึ้นมาได้ในวันนี้เล่า หลัวเทียนเฉิงได้แต่เงียบงัน นายท่านสี่สกุลหลัวตบมือหลัวเทียนเฉิง เอาเถิด อาสีย่อมต้องจัดการเรื่องของตนเองให้เหมาะสม ว่าแต่เจ้าเถิด บอกมาได้แล้วกระมัง ว่าเหตุใดจึงหาที่นี่พบ หลัวเทียนเฉิงจึงได้เล่าเรื่องที่ผ่านมาให้เขาฟังอย่างคร่าวๆ นายท่านสี่สกุลหลัวฟังแล้วก็ต้องหวาดหวั่นใจไปด้วย แต่สุดท้ายก็ยิ้มสดใสออกมา ไม่เสียทีที่เราสองคนเป็นอาหลานกัน ต่างมาที่อำเภอเป่าหลิง เพราะถูกตามฆ่าเช่นกัน เรื่องที่เจ้าเจอครานี้ เกรงว่าคงมิธรรมดาแน่ กลับไปเมืองหลวงเสียก่อน ค่อยสืบสาวให้ละเอียด ขอรับ หลัวเทียนเฉิงพยักหน้ารับ สายตากลับมองตกไปที่หนวดเคราของนายท่านสี่สกุลหลัว เหตุใดท่านอาสี่จึงไว้หนวดเคราเช่นนี้เล่า นายท่านสี่สกุลหลัวลูบแก้มตนแล้วเอ่ยว่า มีครั้งหนึ่งข้าไปเมืองชิงหยาง จึงพบว่าตนถูกสะกดรอยตาม แม้ตอนนั้นจะสลัดหลุดจากคนผู้นั้นมาได้ แต่หลังจากกลับมาก็ครุ่นคิดอยู่นานถึงความผิดปกตินี้ อาสีของเจ้าแค่สูญเสียความทรงจำมิได้สูญเสียสติปัญญา เขาจึงเริ่มไว้หนวดเคราตั้งแต่นั้นมา หากเป็นเช่นนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเมืองชิงหยางจะมีคนของเผ่าเย่อีอยู่ หรือบางทีก็เป็นคนของอดีตรัชทายาทพระองค์ก่อน ผู้ใดจะรู้ได้เล่า นายท่านสี่สกุลหลัวหัวเราะ หลัวเทียนเฉิงเลิกคิ้วขึ้น เช่นนั้นเหตุใดท่านอาสีถึงได้ใช้ชาแท่งชนิดใหม่นี้ไปทำการค้ากับตระกูลจินที่ชิงหยางเล่า นายท่านสี่สกุลหลัวลูบเคราที่ขึ้นเต็มหน้าตน อาจเป็นเพราะเรื่องนั้นทำให้ข้ามิอาจสงบใจได้กระมัง ไม่รู้ว่าตนเป็นใครไปล่วงเกินผู้ใดไว้ ก็ยิ่งรู้สึกกระวนกระวาย ตระกูลจินแห่งชิงหยางมีเส้นทางการค้าที่จะส่งชาเข้าวังหลวงได้ ข้าคิดว่าหากต้องนั่งรออย่างกระวนกระวาย รอให้ศัตรูที่ไม่รู้ว่าใครบุกเข้ามาหาข้า มิสู้ข้าทำให้ตนเองแข็งแกร่งขึ้นมาก่อนที่เขาจะหาเจอ ฮึฮึหากรู้ว่าเรื่องราวจะยุ่งยากปานนี้ เกรงว่าคงจะเก็บหางไว้ ทำตัวเป็นคนธรรมดาต่อไปแล้ว หลัวเทียนเฉิงยิ้มออกมา แม้ท่านอารองจะสูญเสียความทรงจำ แต่อุปนิสัยยังคงไม่เคยยอมแพ้ให้กับสิ่งใด ชมชอบที่จะชิงลงมือควบคุมสถานการณ์ก่อน เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เช่นนั้น ตอนนี้คุณชายจากตระกูลจินมาถึงแล้ว ท่านอาสีคิดจะหลบเลี่ยงหรือไม่ ไม่ คงจะฉวยโอกาสนี้เข้าเมืองหลวงไปเสียเลย นายท่านสี่สกุลหลัวยิ้มออกมา ในเมื่อมีหลายฝ่ายกำลังตามหาข้า ไม่ทราบว่าเป็นมิตรหรือศัตรู เช่นนั้นข้าก็จะกระชากพวกเขาทุกคนให้ออกมา เราจะเข้าเมืองหลวงไปในฐานะคหบดี อย่างไรเสียข้าก็คิดจะเข้าเมืองหลวงอยู่แล้ว หากชาแท่งชนิดใหม่นี้ได้รับการยอมรับจากตระกูลจิน หลานและอาทั้งสองคุยกันอยู่อีกนาน จึงมีสาวใช้เข้ามาเชิญไปกินข้าว ตระกูลคหบดีนั้นมิพิธีรีตองอันใดมาก จึงกินข้าวภายในห้องโถงเดียวกัน เพียงแต่แยกโต๊ะชายหญิง และมีฉากบังลมกั้นไว้ เจินเมี่ยวได้ยินเสียงหัวเราะพูดคุย ลอยข้ามฉากบังลมมาว่าพรุ่งนี้จะพาบุรุษหนุ่มไปเยี่ยมชมไร่ชา นางหูกำลังกังวลใจหลายเรื่อง จึงค่อนข้างเงียบขรึม แต่จังเกอกลับดูสนิทสนมกับเจินเมี่ยวมากขึ้นอีกหลายส่วน จึงพูดคุยกับนางอยู่หลายคำ เมื่อกินอาหารเสร็จ ทุกคนต่างก็กลับห้องตนไปพักผ่อน กล่าวเช่นนี้ นางหูก็มีบุญคุณที่ช่วยชีวิตอาสี่ไว้ เจินเมี่ยวยืนขึ้น จ้องมองหลัวเทียนเฉิง เช่นนั้น ท่านอาสี่คิดจะทำอย่างไรหรือ ท่านอาสี่ นี่มิใช่เรื่องที่ท่านอาสี่จะทำอันใดได้ หมายความว่าเช่นใด เจินเมี่ยวนั่งลงทันที หลัวเทียนเฉิงเอ่ยอย่างเกียจคร้านว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอันใดกับความรู้สึกของท่านอา ไม่ว่าเขาจะมีรักแรกพบกับนางหูก็ดี จะแต่งงานกับนางหูก็ช่าง อาสะใภ้สี่เป็นสะใภ้ที่แต่งเข้าตระกูลอย่างถูกต้องทุกอย่าง นางหูก็คงเป็นได้แค่อนุแล้ว หากท่านอาสี่คิดเห็นเป็นอื่น เกรงว่าท่านย่าคงได้ใช้ไม้เท้าตีเขาจนพิการเป็นแน่ เจินเมี่ยวฟังหลัวเทียนเฉิงเล่าทุกอย่างออกมาอย่างสมเหตุสมผลและเป็นธรรมชาติก็ได้แต่อึ้งงันไป ความน้ำเน่าที่นางคิดไว้เล่า การใช้วิธีดึงรั้งสารพัดรูปแบบเล่า ที่แท้สิ่งที่นางคิดมาครึ่งค่อนวันกลับกลายเป็นว่าท่านอาสี่คิดสิ่งใดไม่สำคัญ กฎระเบียบต่างหากคือเหตุผลอันถูกต้อง นั่นหมายความว่านางหูคงทำได้เพียงเข้าเมืองหลวงไปเป็นอนุ หรือไม่ก็อยู่ที่นี่เช่นเดิมเท่านั้น หลัวเทียนเฉิงยื่นมือออกมาหยิกแก้มเจินเมี่ยว เอ่ยถามอย่างคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มว่า เป็นอันใด อาซื่อ เจ้าเห็นใจนางหูหรือ เจินเมี่ยวส่ายหน้าอย่างไม่ลังเล ไม่ เพียงแค่รู้สึกว่าโชคชะตาช่างกลั่นแกล้งคนเสียจริง แต่ก็มิถึงกับเห็นใจ เพราะอันใดหรือ หลัวเทียนเฉิงรู้สึกสนใจขึ้นมา เจินเมี่ยวกอกตามองเขาแล้วเอ่ยว่า หากเป็นอย่างที่ท่านพูด ตอนนั้นท่านอาสีถูกนางหูช่วยไว้ ทั้งยังพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ถึงครึ่งปี นางหูต้องพบกับเรื่องร้ายเช่นนั้น ทั้งนางยังเอ่ยปากก่อน ท่านอาสีย่อมไม่มีทางปฏิเสธได้กระมัง ทว่าตอนนั้นท่านอาสีก็อายุยี่สิบห้าปีแล้ว บุรุษที่อายุเท่านี้มีหรือจะยังไม่แต่งงาน ในเมื่อนางหูเลือกเช่นนี้ ก็คงต้องยอมรับในสิ่งที่ตนเลือกมิใช่หรือ หากพูดถึงความเห็นใจ ข้าคงจะเห็นใจอาสะใภ้สี่มากกว่า นางต่างหากที่ไม่มีโอกาสเลือกอันใดเลย ทำได้เพียงยอมรับความจริงข้อนี้เท่านั้น อาซื่อ หืม เจ้าคิดได้ เช่นคนมีสติปัญญาเช่นนี้ ทำให้ข้าไม่คุ้นเคยเอาเสียเลยจริงๆ หลัวเทียนเฉิงหัวเราะเสียงต่ำ แต่ในใจกลับรู้สึกภาคภูมิอย่างยิ่ง สตรีบางคนฉลาดแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ส่วนเรื่องใหญ่ๆกลับไม่เข้าใจ ยังดีที่เจียวเจียวของเขามิได้เป็นเช่นนั้น เจินเมี่ยวยื่นมือออกมา หยิกเอวหลัวเทียนเฉิงคราหนึ่ง แล้วเอ่ยอย่างแค้นเคืองว่า ท่านพูดจาไม่ดีอยู่ร่ำไป ข้าไม่คุ้นชินเช่นกัน <laughs> หลัวเทียนเฉิงจับมือเจินเมี่ยวไว้ อาซื่อ หากเป็นเจ้าเล่า หากเจ้าเจอสถานการณ์เช่นเดียวกับนางหู เจ้าจะทำฉันใด เจินเมี่ยวครุ่นคิดครู่หนึ่ง หากเป็นข้า ข้าก็คงจะหาบุรุษที่ยังไม่มีภรรยาสักคน แล้วรีบจัดงานแต่งอย่างรวดเร็วกระมัง ในพื้นที่แห่งนี้ ตระกูลหูก็มิใช่เลวร้ายอันใด บุตรสาวก็มิได้อัปลักษณ์ คนที่อยากแต่งเข้ามาก็คงมีไม่น้อย แม้นการแต่งงานจะรวดเร็วไปสักหน่อย จึงมิอาจรับประกันได้ว่าจะได้คนดีที่สุด แต่ความเสี่ยงครั้งนี้สำหรับข้าแล้วก็สามารถทำใจยอมรับได้ แต่การเสี่ยงว่าสักวันต้องเปลี่ยนจากภรรยากลายเป็นอนุนั้น ข้ากลับไม่มีทางรับได้อย่างแน่นอน ส่วนนายท่านสี่สกุลหลัวก็กำลังพูดคุยสนทนาอยู่เช่นกัน ท่านพี่มีภรรยาอยู่ที่จวนงั้นหรือ นางหูกำผ้าห่มแน่น นายท่านสี่สกุลหลัวถอนหายใจแล้วพยักหน้า เช่นนั้น เช่นนั้น ท่านคิดจะจัดการเช่นไรกับเราสองแม่ลูก นายท่านสี่สกุลหลัวดึงมือนางหูเข้ามากุมไว้ แล้วเอ่ยว่า เป็นข้าเองที่ผิดต่อพวกเจ้าสองแม่ลูก นางหูสะบัดมือออก แล้วเอ่ยเสียงแหลมสูงว่า ท่านพี่ ความหมายของท่านคือ จะให้ข้าเป็นอนุ แล้วจังเกอก็กลายเป็นบุตรของอนุงั้นหรือ ช่างเหลวไหลและน่าขบขันสิ้นดี เมื่อกลางวันนางยังรู้สึกสงสัยว่าสตรีที่ยืนอยู่ต่อหน้านางนั้น หากไม่เป็นอนุในเรือน ก็คงเป็นอนุนอกเรือนแน่ แต่พริบตาเดียวนางกลับเปลี่ยนจากภรรยากลายเป็นอนุไปเสียแล้ว นายท่านสีสกุลหลัวเงียบไป เช่นนั้นก็เท่ากับยอมรับ นางหูรู้สึกดั่งตกลงไปในธารน้ำแข็ง ความเหน็บหนาวกระจายไปทั่วร่าง นางกัดฟันเอ่ยว่า เช่นนั้น ท่านพี่ก็กลับไปเถิด ข้าจะอยู่กับจังเกอที่นี่เอง นางไม่เชื่อว่าความผูกพันฉันสามีภรรยาที่ผ่านมาหลายปีกับบุตรชายที่น่ารัก และกิจการที่กำลังเจริญรุ่งเรืองนี้จะรั้งเขาไว้ไม่ได้ เส้นโลหิตบนขมับนายท่านสี่สกุลหลัวปูดโปนขึ้นมาในดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดนางหูฝืนหันหน้าหนีไปหลังจากที่มารดาคลอดนางหลายปีก็ยังไม่มีบุตรชายนางจึงถูกเลี้ยงดูมาดุจบุตรชายก็มิปานกระทั่งอายุสิบต้นๆบิดาก็เริ่มหาบุตรเขยแต่งเข้าตระกูลทว่าคนพวกนั้นจะมีอันใดดีได้เล่าอาจเพราะสวรรค์เมตตานางเมื่อถึงวัยปักปิ่นมารดานางก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาเวลานั้นเป็นช่วงที่นางใช้ชีวิตอย่างสบายใจที่สุด ผู้ใดจะทราบว่ามารดากลับจากไปหลังคลอดน้องชายหากรอให้พ้นช่วงเวลาไว้ทุกข์นางก็เป็นสตรีที่ทึนทึกอายุสิบแปดแล้ว บิดาจึงรีบร้อนจะจัดงานมงคลให้กับนางบางทีอาจเป็นลิขิตสวรรค์ทำให้ได้พบกับเขาเขาทั้งหล่อเหลาสง่างามนางโตมาถึงเพียงนี้แล้วยังมิเคยเจอผู้ใดเช่นเขาเลยแม้นจำไม่ได้ว่า ตนมีที่ไปที่มาอย่างไรทว่าเขารู้หนังสือทั้งยังเป็นวรยุทธ์แม้นจะไม่มีความทรงจำในอดีตแต่ที่มาก็ย่อมไม่ธรรมดาแน่นางรู้ในตอนนั้นเองว่านางไม่มีทางจะปล่อยบุรุษผู้นี้ไปนางไม่มีทางพบผู้ใดที่ดีกว่าเขาและเหมาะสมกว่าเขาอีกแล้วในตอนนั้นนางตัดสินใจลองเสี่ยงสักครั้งเพื่อให้ได้สามีที่มีความสามารถและรู้จักเอาใจใส่และในวันนี้นางยังคงต้องเสี่ยงอีกสักครั้งนางมิอาจยอมอ่อนข้อหากยอมถอยแม้เพียงก้าวนั้นกลับกลายเป็นแม่น้ำลึกนับหมื่นจั้งตั้งแต่นี้ต่อไปนางกับจางเกอก็มิอาจหวนคืนกลับไปได้นายท่านสี่สกุลหลัวหลับตาลงแล้วลืมตาขึ้นอีกครั้ง เหมยเหนียง ข้ารู้ว่าเรื่องนี้มันยากเกินไปจริงๆนางหูเช็ดน้ำตาตนความรู้สึกผิดความรักความผิดหวังปรากฏขึ้นในดวงตาของนายท่านสี่สกุลหลัวสุดท้ายกลับกลายเป็นความแน่วแน่ แต่ต่อให้ยากกว่านี้ ข้าก็ยังต้องเลือกกลับไป ไม่ ไม่ ข้าไม่มีทางเลือกต่างหาก ข้ามีเพียงหนทางเดียวให้เดิน นั่นคือกลับบ้าน เจ้าเข้าใจหรือไม่ ที่นั่นเป็นบ้านที่เลี้ยงดูเขามายังมีบิดาที่สติไม่ค่อยดีท่านแม่ที่ชราภาพภรรยาผู้ไร้ที่พึ่งอย่างไรเขาก็มิอาจละทิ้งชีวิตและความรับผิดชอบของเขาได้ หมายความว่า ท่านจะทิ้งพวกเราสองแม่ลูกงั้นหรือ นายท่านสี่สกุลหลัวเผยรอยยิ้มขมขื่น เหมยเหนียง เจ้าไม่เข้าใจหรือ นับตั้งแต่ที่ข้าจำทุกอย่างได้ ข้าก็ไม่มีทางอื่นใดให้เลือกแล้ว ยามนี้ คนที่มีสิทธิ์เลือกคือเจ้า ว่าจะไปกับข้าหรืออยู่ที่นี่ ใบหน้านางหูค่อยๆซีดเผือดลง หากข้ายืนยันที่จะอยู่ที่นี่เล่า ท่านก็จะพาจังเกอไปด้วยฮะใช่หรือไม่ นายท่านสี่สกุลหลัวกุมมือนางหูไว้อย่างปลอบประโลม หากเจ้าต้องการจังเกอ เช่นนั้นก็ให้เขาอยู่กับเจ้าเถิด สวรรค์ย่อมรู้ดีว่าการตัดสินใจเช่นนี้นั้นยากเย็นเพียงใด ทว่านี่ก็เป็นบทลงโทษที่เขาควรได้รับ ให้อยู่กับข้า ท่านพูดได้ไพเราะยิ่ง น้องชายยังเล็ก ท่านจากไปเช่นนี้ ท่านอยากให้ผู้อื่นมาคอยบงการชีวิตเรางั้นหรือ เหมยเหนียง ไม่ว่าจะไปหรือจะอยู่ ข้าก็ย่อมต้องดูแลตระกูลหูเป็นอย่างดี หาก หากเจ้าคิดจะแต่งงานใหม่ ก็ถือว่าเราแยกทางกันด้วยดีแล้ว ความเหน็บหนาวนั้นกระจายไปทั่วร่างนางหู คล้ายโลหิตถูกสูบออกมาจนหมดกระนั้น ปากนางสั่นระริก ท่านพี่ ท่านช่างใจร้ายนัก นายท่านสี่สกุลหลัวหัวเราะขมขื่น ใช่ เขาควรได้รับบทลงโทษ ขอเพียงบทลงโทษนั้นมาลงที่เขาก็พอแล้ว เมื่อเห็นสีหน้าของนายท่านสี่สกุลหลัว นางหูก็รู้ทันทีว่ามิอาจฉุดรั้งเขาไว้ได้ จึงสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วเอ่ยว่า ท่านพี่ ท่านให้ท่านแม่ท่าน กับ กับพี่สาว มาอยู่ที่นี่ดีหรือไม่ ข้าจะยอมเป็นอนุของท่าน ในเมืองแห่งนี้ผู้ที่ยอมแต่งเป็นอนุนั้นมิใช่ไม่มี แม้นฐานะจะต่ำกว่าภรรยาเอกอยู่สักหน่อย แต่บุตรที่คลอดก่อนนั้นก็นับว่าเป็นทายาทของตระกูล ขอเพียงมาอยู่ในที่ของนาง นางก็ยังคงเป็นคนดูแลจัดการจวนสกุลหูแห่งนี้ และยังมีอำนาจในมือเช่นเดิม ต่อให้นางเป็นอนุก็มิได้ต่ำต้อยไปกว่าภรรยาเอกสักนิด เหมยเหนียง ข้ายังมิได้บอกกับเจ้าว่า บิดาข้าคือกัวกง เป็นบรรดาศักดิ์อันดับหนึ่งที่ได้รับการสืบทอดต่อกันมา ตระกูลเรามิใช่ตระกูลพ่อค้า จึงไม่มีกฎการแต่งภรรยาเอก เข้าบ้านอนุภรรยา อันใดกัน นางหูเบิกตากว้างอย่างตกตะลึงโดยพลัน กัว กัวกง นายท่านสีสกุลหลัวพยักหน้า พลางยิ้มขมขื่น
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ